นิทานเรื่อง แม่นม ฟ้าพราวดาวระยับ วิบวิบวับบนเวหา ลมเย็นพัดพลิ้วมา เสียงแม่หมาร้องโหยหวน แม่หมาชื่อโบโบ้ ตัวไม่โตขนสีนวล ทุกคืนมันร้องครวญ นมคัดจวนทนไม่ไหว โบโบ้มีลูกอ่อน เกิดเมื่อตอน1 เดือนได้ สามตัวคือหัวใจ โบ้รักใคร่ให้ดูดนม ตัวโตสีน้ำตาลวิ่งรอบบ้านเห่าเสียงขรึม สองตัวน้องอ้วนกลม สีเทาอมผสมดำ โบโบ้เฝ้าเลี้ยงลูก รักพันผูกทุกเช้าค่ำ เลียไล้ลูกประจำ แม่ช่วยทำความสะอาด สอนลูกอย่าซนนัก ต้องรู้จักมีมารยาท เดินวิ่งอย่าพรวดพราด หกล้มอาจเจ็บแข้งขา แมวน้อยของคุณนายหยอกเย้าได้ท่านเมตตา อย่ากัดหัวหนูหนาจะถูกว่าไม่น่ารัก สอนลูกได้ไม่นานเกิดเหตุการณ์เศร้าใจนัก วันหนึ่งโบ้นอนพักสิบล้อยักษ์ห่อตะบึง บีบแตรเสียงดังลั่น โบ้ตัวสั่นกระโดดผึง ลูกน้อยตกตะลึงโลดทะลึ่งวิ่งแยกทาง ตัวโตวิ่งทันแม่ น้องนั้นแย่ล้มกลางทาง สุดท้องและน้องกลาง ล้มกลิ้งข้างขวางหน้ารถ สิบล้อเบรกดังเอี๊ยด รอยยาวเหยียดน่าสลด ล้อใหญ่ทับร่างบด ทั้งคู่หมดลมหายใจ คนขับตะโกนด่า ไอ้หมาบ้าไม่หลีกไป สมแล้วตายเสียได้นี่ไม่ใช่สนามหญ้า โบโบ้ได้สติ ดวงใจสิปวดร้าวชา สองแก้มอาบน้ำตา อนิจจาลูกหมาเอ๋ย ลูกก็มีชีวิต เขาไม่คิดถึงบ้างเลย เกิดมาให้แม่เชย กะไรเลยเพิ่งเห่าเป็น ต้องมาพลัดพรากอก เคยกอดกก เคยวิ่งเล่น โอ้หนอเจ้าเนื้อเย็น จากนี้เห็นแต่ตัวโต น้ำนมแม่ก็มาก ลูกใครหากเกิดหิวโซ แม่แบ่งกับลูกโต แม่โบโบ้บอกลูกรัก ลูกหมาหน้าละห้อย นั่งตาปลอยฟังแม่ทัก สงสารแม่ยิ่งนัก ลูกนี้จักช่วยแม่หา แมวน้อยเดินเตาะแตะ ย่องกระแซะใกล้เข้ามา เคล้าเคลียใกล้แม่หมา โบ้บอกว่าน่าสงสาร ลูกหมาเหลือตัวเดียวคงเหงาเปลี่ยวสุดร้าวราน โบโบ้นึกสงสาร เต้าเต็งยานนมมากโข แมวน้อยเล่นอยู่นานเห็นนมยานของโบโบ้ โบ้นอนให้ลูกโตดูดนมโอ้ดังจ๊วบจ๊วบ ลูกแมวอยากดูดบ้างก้มลงข้างนมอวบอวบ ขอดูดนมซักจ๊วบ โบ้อย่ารวบขบหัวหนา โบ้น้ำตาไหลสุดปลื้มใจเลิกขื่นขม แมวน้อยเรียกแม่นม โบ้ชื่นชมพร้อมเลี้ยงลูก